สวัสดีครับ
ครับ
พบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะพาเพื่อนมา ลองทดลองตกปลาช่อนกันด้วยเหยื่อผมเองนะครับคลิปนี้ก็เนื่องจากว่าอย่างนี้นะครับไปส่งยงส่งเหยื่อตามร้านอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านสวนตะไคร้ของเพื่อนนะก็เลยโทรบอกเอ้ยขอแวะดูแป๊บนึงเว้ย ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าเพราะไม่ได้มานานมากแล้วเป็นปีแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันวันนี้นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมี challenge กับน้องทันหน่อยนะครับก็เนี่ยคนนี้เด็กปั้นผมเองนะกำลัง กำลังฝึกปรืออยู่นะครับแต่ว่าสอนเฉยๆมันก็รู้สึกว่าแบบมันเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะไม่มีความพยายามไงเราต้องแบบมี challenge ให้เขาหน่อยนะครับถ้าเกิดว่า มีความท้าทายมี challenge ให้เขาแบบนี้เขาจะรู้สึกว่ามีความพยายามมากขึ้นแล้วก็จะได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเทคนิครายละเอียดต่างๆที่เดี๋ยวก็เดี๋ยวคงรักจำผมมาแหละพูดง่ายๆนี่ไงล่ะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ปลาช่อนใครตัวยาวกว่ากัน นะ
ครับ
ตัวยาวกันนะใครใครใครสั้นกว่าคนนั้นเดี๋ยวเอาสาหร่ายในในสวนเนี่ยโปะหัว
โอเค
โอเคป่ะ
โอเค
อ่าเดียวเดียวเดียวจับมือก่อนเดียว <laughs> โอ้ยจับอย่างเงี้ย เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็นเหยื่อโคโมโดนะ มีห้าสีด้วยกันวันนี้ผมเลือกสีแดงทันเลือกสีม่วงมานะครับก็เดี๋ยวมาตามชมผลงานดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีน้าตั้มอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวจะไปท้าน้าตั้มด้วยว่าเอากับเขาด้วยเปล่านะครับโอเคครับ
ตี
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าพร้อมเราไปชมกันเลย โคโมโด
ไปแล้ว
ไป
นี่ครับ อบยางคอมมานโด
คุยกับใครอะเบาๆพูดดังดิ
อบ อบยางคอมมานโดครับ
โอ้โหที่เสียงมีแค่นี้
ตามติดตามผลงานนะครับ
ตีเหรอเผื่อไปจะไกลมันเหวะเนี่ย
น้ำหนักดีตีไกลตีแล้วกอต้มน้ำรอได้เลยตามคอนเซ็ปต์ สภาพสวนตะไคร้เพื่อนตอนนี้นะครับก็เก็บตะไคร้ไปค่อนสวนแล้วนะ ฝั่งทางด้านนี้ก็นี่ต้นโตสมบูรณ์พร้อมเก็บแล้วนะครับเขาเขาจะมีหมายเลขแปลงเขาอยู่นะครับเป็นตะไคร้ออร์แกนิกนะไม่ได้ใช้ยาสารเคมีใดๆเพราะฉะนั้นปลาช่อนที่นี่กินสบายใจ นะครับเดี๋ยวไม่แน่ท้ายคลิปอาจจะมีเมนูนะเดี๋ยวดูก่อนนะนะครับ เนี่ยน้องทันมาเลือกจับจองแล้วร่องนี้เดี๋ยวเราตีสลับร่องกันนะทันนะโอเคป่ะ เออ จริงๆไม่สลับหรอกเดี๋ยวทันตีเสร็จเราก็ไปตีซ้ำให้ทันตีเรียกปลาก่อน <laughs> มันได้ยินป่าวะ เดี๋ยวเรามาลองร่องนี้ก่อนโดนอะไรอ่ะ เหรอ นี่นี่นี่เพื่อนๆเห็นไหมปลาช่อนมันขึ้นอยู่ตรงนั้นนะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดู เหมือนกับมันขึ้นจิบน้ำอ่ะครับเพื่อนๆ กัดเหรอ วัดดิ ดึงดึงดึงสายเบาๆดึงจับสายท่านจับสายดึงงี้ดิเออ อยู่เปล่าวัดเลย วัดไปเถอะ วัดเลยนานไปแล้ว กัดไม่โดน
เลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะกัดก่อนได้ไงวะ ไม่ติด ตัวใหญ่ด้วย สามขีดต้องมีตัวนี้ เรื่องปลาช่อนไว้ใจผมนะครับผมโคมโดหนึ่งหน่วย ไปย้ายดีกว่าครับร่องนี้ได้ไปตัวละ หาร่องใหม่อ่ะเราขยับมาจากร่องนู้นนะครับถัดมาอีกร่องนึงนะให้ลองทานตีร่องนี้ไปเฮ้ยกัดแล้ว อยู่แล้วเอ้ย คันมันอ่อนว่ะทำไมมันวัดว่า กัดตั้มเลยโอ้โหทัน ดูเช็คเบ็ดก่อนดิเช็คเบ็ดก่อนอย่าเพิ่งตีไปดิเช็คก่อน ทันวัดเบาไปคันปลายมันอ่อนอ่ะ อุ้ยเฮ้ย
กัดเลยเหรอ
มันม้วนหนีมันไม่ได้กัด ตกใจ โอเคนะเพื่อนๆร่องนี้ก็ ตีอยู่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวจะลองย้ำดูแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้น้องทันหน่อยเดี๋ยวไปดูน้องทันตกปลากันดีกว่าไป โอ้ยร่องนี้สวยอ่ะอุ้ยฟู่วะ ร่องนี้สวย เอาให้ได้นะ
วัดวืด ต้นวัดวืด
หลุดไปอีกแล้ว วัดแล้วปลากระเด็นแล้วก็หลุดไปเลย ต้องตั้งมุม
ตั้งไม่ได้ติดตะไคร้
ลองเอาลองเนี่ย
เงาเต็มเลย ไม่ถูกโฉลกโซนนี้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กัดเลยตีตรงนู้นก็บันเทิงเลย
ฝั่งนี้ไม่ work เหรอ
เออผมไม่ตีตรงนู้นมันกัดกระจุยเหมือนป้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตีกลับเข้าไปข้างในก็ได้มา
มันเหมือนมันร้อนมันหลบอยู่ในสาหร่ายอยู่อ่ะ
ใช่อะดิ
สาหร่ายมันเยอะไงตรงนู้นอ่ะ
เพื่อนเราก็ไล่ตีตามร่องมาเรื่อยๆนะนะครับก็มีกัดบ้างนะนะครับแต่ว่าตัวมันไม่ใหญ่เนาะก็เดี๋ยว มาตามดูกันหาตัวใหญ่ไซส์โบโบดูหน่อยดีกว่า มันต้องได้สินะวันนี้มั่นใจ ไว้สองพี่น้องนั้นมาสนุกมาเลยนะเพลินมาเลยอ่ะ
แล้วมันขยันตีด้วย
เออ นี่บอกแล้วต้องได้บอกแล้วว่าต้องได้โอ้ มันจะเกินฝีมือไปได้ยังไงมันเกินฝีมือไปได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงยังไงบอกแล้วบอกแล้วช่อนเฮ้ยโคมาโดโคมาโดโคมาโด บ้าไปแล้วนะครับผม
อย่าพูดนะหนูนะ
อ่ะโอเคครับปลาช่อนตัวสวยๆใน กบยางมิดๆใน ว้าวันนี้มีคนโดนสาหร่ายโปะหัวเว้ย
วันนี้มีคนโดนสาหร่ายโปะหัวเว้ย
อ่ะไม่มีคนไม่ยอมนะมีคนไม่ยอมนะ อะไรน่ะนะมาเป็นสกีเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหยาปะวะ
โอ้ย
เฮ้ยรอดเว้ย เฮ้ยรอดไปอีกหนึ่งคน ไหนมาดูตัวหน่อย โอ้โหปลาช่อนปลาช่อนโค้งด้วย ปลาช่อนต้มโค้งดูตัวดิ
อ้า
อ่ะ เทียบความยาวเทียบความยาวดูที่ใครยาวกว่ากัน <laughs> นี่หัวยาวกว่าเห็นเห็นหรือว่า
เทียบมั่งเทียบมั่งนี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่ดู
ไม่รอดนะบอกเลยตัวนี้ก็ยังไม่รอดแต่ว่าคนที่โดนตัวนี้ก็คือต้องไปทันแล้วล่ะเพราะทันสั้นสุด
โดนแล้วครับโดนแล้วครับเพื่อนๆหลุดโอ้โห โดนแล้วน้องฐานได้แล้ว รอดแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้ยใหญ่กว่าเพื่อนเลย
นี่ครับ กบยางคอมมานโดครับ มีคนโดนแน่
อะไรยังไงยังไง
ยาวกว่านะ
รู้ได้ไงว่ายาวกว่า
แหมรับได้
อือ
ประกัน
สูสีว่ะ <laughs> ทำท่าจะเปลี่ยนมือไว้ตำแหน่งตำแหน่งผู้นำ ไปไปขังไว้ก่อนเดี๋ยวไปวัดทีหลังตอนเลิก นี่สวย
จำ
มาช้าแต่มานะ
อันนี
จำให้ดีนะของตัวเองตัวไหน
้ ไม่ขังแยกไว้ดิใส่กระชังใหญ่เลย ไม่จบไม่จบไม่จบ ไม่ได้แล้วเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเปลี่ยนแผนหน่อยดีกว่านะครับ สีแดงนี่ก็กัดนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้เพื่อนๆดู ไหนวะ อ่าสีดำสวยๆเลยนี่เดี๋ยวลองดูเผื่อจะได้ตัวใหญ่ โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูกัน ได้กัดเฮ้ยกัดอุ้ยกัดกันหูกัดกันนัวเลยครับตอนนี้โอ้โห
หายไปเลยครับเหยื่อ
เอาไหนไม่ได้ใส่เหยื่อมันนี
กัดกัด่กิฟกัดกิฟ
อ๋อกัดกิ๊บเอาลากกิ๊บเหรอเกี่ยวผักบุ้งลากใช่ไหมเฮ้ยนี่ตัวสวยอยู่แต่เล็กกว่าเขาอยู่
ตายแล้วสู้ไม่ได้สักที
งามไส้ละ นู่น
จัดระหว่างทางเลยลองแวะหน่อย
กัดหลุดเหรอ เฮ้ยเสียงไก่กันตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยไม่ได้แล้วรีบไปหาผลงานเว้ย อ่ะโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ปลาเริ่มกัดดีนะต้องรีบหาผลงานก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนแน่ผม
เราไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เอ้ย โอ้โหสาลาย จะติดสาลายดิโด
ติดโอ้โหรถทำไมติด อุ้ยสั้นกว่าเรา สั้นกว่า
ไงร่องนี้มีตัวครับผมไปเก็บร่องละตัวนี้ก็รวยแล้ววันนี้บอกเลยสวยๆ อ่ะเราขยับร่องเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะจะเห็นว่าที่ร่องมันจะมีเบอร์ number อยู่นะ เราก็ไล่ number มาเรื่อยๆนะครับดีนะมี number เนี่ยทำให้เราจำง่ายด้วยร่องไหนตีแล้วหรือยังไม่ตีนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูร่องนี้กัน บอกแล้วร่องละตัวก็พอเพราะมีร้อยกว่าร่อง อากาศกำลังดีนะเนี่ยวันนี้ โดนป่ะ เฮ้ยตึงๆวัดดิ วัดดิวัดดิ วัดเลยโอ้รออะไรวะเนี่ย บอกให้วัดตั้งนานแล้วเอ้าเราไม่โดนน้องทันโดนนะครับ น้องทันโดนนะ ไปดูไซส์น้องทันกันดิ โอ้โหงอเลยครับคันงออีกครับโอ้โหใหญ่ครับผมตัวนี้ใหญ่ครับ
เฮ้ยยาวพื้นเลย
เว้ย
บอกเลยว่าชนะแน่นอน
โอ้ยาวบื้อเร็วนี้โอ้ยตายตายตายโอ้ยปลาช่อนผอมดูดิปลาช่อนดาบโอ้โหยาว
อุ้ยถ้ามันอ้วนตัวเป็นโลเลยน่ะ
คือประมาณครึ่งโลเกินหกเจ็ดขีดอ่ะ
เฉียดเลย
เนี่ยหัวโตดิโอ้ยเอาอะไรนับหนึ่งนับหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปวัดกันตอนเลิก
ยาวครับ ยาวครับ
โอ้โหจบตัวนี้เจอตัวนี้จบ โอ้ยเฮีย โคตรใหญ่อะ น้าได้ยินเสียงน้ำป่ะกัดไม่โดนตัวเป็นโลตัวเนี้ยแม่ง <laughs> ทันโดนแกเว้ยไอ้ทันมันแรงตอนดึกเว้ย โอ้ยแต่ละตัวจะแค่ โอ้ เฮ้ยน้าตั้มเขาเล่นด้วยนะตั้มมันโดน โอ้ตัวนี้เออ ตัวนี้ยาวกว่าตัวน้าตัวแรกอีก ยอมยอมยอม
ว้า
สงสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เดี๋ยวคอยดูนะตัวสุดท้ายตัวเดียวแล้วจบเกมเลยคอยดูเดี๋ยวทำให้ดู สำหรับผมแล้วนี่โปรต้น โอ้ยหลุดยะโหอะไรวะ เฮียไม่อยู่อีกอะไรวะ เอาเอาเป็นไรละมึงเอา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 น้าตั้มดูดิน้าตั้มน้าตั้มดูดิเป็นไรไม่รู้นะนู่นนู่น
หลอนเลย
ดูดิหลอนไปเลยดูดิเอาเอา
ไหนอะ
เป็น เป็นไร
ยังอยู่เหรอ
มันไม่รู้เป็นไรมันวนไปวนมาดิ้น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 
ผมมีไปแล้ว
หมด
อุ้ยถุงกัด
ของท้ายรถหายหมดแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
เดินมันสกายลิฟต์เลย
ไม่เอาหรอก
อุ้ย
นั่นไง เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ปะวะเนี่ย
อยู่ปะ
เป็นข้าวสาลาย
อยู่ปะ
ไม่รู้
มันไม่อยู่เลย
อยู่อยู่ นั่นแหละอยู่ในดงสาหร่ายเนี่ย
ไม่อยู่
ไม่ดิ้นเลยวะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ดิ เฮ้ยอยู่
โอ้โหไหนยกปลามาดูหน่อย
ไม่เคยใหญ่กับเขาเลย
ดูตัว ปลาตัวเมียแต่ผมยาวมาเชียว
โอ้โห
ไหนโอ้โหดูตัว
น่าจะ
ประดับ
ดาบอีตาหาก อุ้ยยาวกว่าผมปะวะเฮ้ยปลาดาบปลาดาบ
โอ้แต่แต่ยาวนะครับ
เน่เน่เน
ของผมยาวกว่าครับ
่ อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆก็ถึงบ้านแล้วนะ ไหนเอาปลามาเทียบดูดิข้องใจจริงๆเลย
นี่ปลาของน้า
โอ้โหยาวไปเลยทำไมหัวมันแดงงั้นน่ะ
ของหนู
ดู
ก็เท่ากันอยู่ดีอะ
เท่ากัน ไหม
ยาวกว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยยาวกว่าโธ
โอ้โหเห่ลื่อมนิดนึง
โธ
อ่านะอันนั้นมาดูอันนั้นมาดูจบไปตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะสงสัยตัวนั้นตัวเดียวแหละ
่
ถ้าตัวนั้นยาวกว่าสองตัวนี้ก็เจาะยอมเลยอ่ะมาเทียบ
ครับ
ไหน โอ้โหยาวกันหน่อยเดียว
เนี่ย ราชานะราชา
อ่าอ่ะยังไงอ่ะ
เนี่ย
ผมยาวกว่าครับ
อืมอืม
หลักมิลเองฮะโถเอ้ย
อ่ะยอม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 ไม่เป็นไรเก่งอ่ะ <laughs> โอเคนะครับก็เทียบขนาดแล้วนะ ต่างกันนิดเดียวเองหลักมิลน่ะแต่ไม่เป็นไรกติกาคือกติกาแพ้ก็คือแพ้วันนี้ยอม ไม่เป็นไรไว้แก้มือโอกาสหน้า นะครับไหนสาหร่ายมาดิโธ่
นี่ไง
วันนี้มีคนโดนสาหร่ายโปะหัวไป
มันไม่อยู่
ดูมันเล่นดูมันเล่นเป็นของเล่นเลยดูมันดูมัน
ร่วงหมดเลย
เนี่ยสอนมันมาแท้ๆดูมัน เสือกเสือกไม่พลาด
เป็นคนท้าเองด้วยเป็นไง
เป็นคนเปิดเปิดประเด็นเองด้วย นะครับอ่ะธรรมดาตกปลามีแพ้มีชนะมันเป็นกีฬานะครับก็เหมือนกับว่า สร้างเขาเรียกว่าสร้างสร้างกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับให้เหมือนกับมีแรงบันดาลใจจะได้แบบรู้สึกว่า เอ่อไปตกปลาแล้วมันไม่น่าเบื่อนะครับทำให้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับว่า เอ่อถ้าตกเฉยๆมันก็ไม่สนุกถูกไหมแล้วก็ได้ไปเรียนรู้นะครับแล้วก็เอ่อได้จะได้จะได้มีความมุ่งมั่นในพัฒนาตัวเองนะหมดหมดหมดละหมดละหมดละเอออ่ะ
ครับ
นะครับประมาณนี้ก็เอาขำๆสนุกสนุกไม่ต้องซีเรียสคือเราเน้นกันเอาเฮฮากันอยู่แล้วนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์
กบอ่ะกบอ่ะ
ถูกใจถูกใจเนี่ยถูกใจถูกใจนี่นั่งโม้มาตลอดทางอ่ะนะผมผมนั่งฟังมาเนี่ยโหหูชาเลยโอ้ยาวกว่าใหญ่กว่าพอมาเทียบดูแล้วจี๊ดเดียวเองจริงๆนะครับก็โอเคยอมไม่เป็นไรอย่างที่บอกนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะผลงานของกบยางโคโมโดนะครับก็เดี๋ยวกำลังจะวางขายเร็วๆนี้นะครับก็ผมมีหลายตัวนะจริงๆผมบอกก่อนนะแต่ว่าแล้วก็ตัวของชื่อกบยางอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้คิดชื่อไม่ออกก็ตั้งเอาโคโมโดไปก่อนแล้วกันนะนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามที่เพจแล้วกันแล้วก็ฝากไว้ด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวหมายนี้จะไปซ้ำอีกแล้วก็ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ติดตามที่เพจไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเชิญ เอฟ ซี ไปตกปลาสัก สองสาม ท่านประมาณนี้ใครสนใจก็ติดตามที่เพจเลยเดี๋ยวประกาศกติกานะครับ